สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC นะครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับช่อง ร็อกกี้ อินดี้ เช่นเคยครับผม พาเอารถ มอไซค์นะครับ Honda Nova Dash นะครับ 125cc มาส่งให้พี่เละนะครับ ซึ่งรถคันนี้เป็นรถผมเองนะครับ เป็นรถผมซึ่งอยู่กับผมมานี่น่าจะ10ประมาณ 16-17 ปีแล้วครับคันนี้ ตอนนั้น ผม อยากได้มอไซค์มากนะครับ แต่ว่าผมไปเจอรถคันนี้เขาเจ้าของเดิมเขาเนี่ย เขาซื้อมาขับได้แค่6 เดือน แล้วเขาเอาไปจอดไว้ในบ้านนะครับ ผมไปซื้อเขามา10,000สมัยนั้นนะ แล้วก็ ผมก็เอามาใช้งาน ผมใช้อยู่ประมาณ 3-4 เดือนเองนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้ใช้ ผมก็จอด หลังจากนั้นก็ พี่ชายแฟนเขาเอาไปใช้ครับ พอไปใช้แล้วทีนี้ พอเขาซื้อรถกระบะ เขาก็ไม่ใช้จอดมานานมากครับ แล้วจนกระทั่ง หลานลูกของ น้องลูกพี่ลูกน้องของแฟนผมนะ มาขอใช้นะครับ เพราะว่า ไม่มีรถใช้วิ่งไปซื้อกับข้าว ผมก็เลยเอาออกมาซ่อมบำรุง แล้วก็ให้เขาใช้เขาก็ ทำนู่นทำนี่จนสภาพมัน กลับมาสมบูรณ์นะครับ ตัวนี้สตาร์ทติดนะครับ สตาร์ทติด มีเล่มนะครับ มีเล่มเอกสารครบนะครับ แต่ว่า ขาดการต่อทะเบียนไปประมาณ ตั้งแต่ปี58นะครับ ปี58ไม่ได้ต่อทะเบียน ก็กี่ปี58 59 61 62 63นะครับ 5 ปีครับ ขาดการต่อทะเบียนไป5 ปี เนื่องจากว่า พี่ชายแฟนผมเขาเอาเล่ม ติดเล่มไปด้วยนะครับ ติดไปอยู่ที่ชุมพร ซึ่งเมื่อ วันหยุดที่ผ่านมานะครับ ผมก็ไปเอาเล่มกลับคืนมานะครับ แล้วทีนี้ ผมมองว่าอยู่กับ โอ้โห โอ้ล่วงล่วงล่วงครับพี่น้องล่วง โอ้ย สายชาร์จแบตผมล่วงครับ เดี๋ยวนะครับ เข้าเลยไหมเนี่ย <laughs> โอ้โหครับ สายชาร์จแบตล่วงเลย ก็อยู่กับผมก็ไม่ได้ใช้งานอะไรนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจว่า ขายดีกว่า ขายแล้วก็นึกขึ้นได้ว่า พี่เละนะครับ พี่เละ พี่ชายครูเอ เขา ซื้อรถมือสองอยู่ ซึ่ง ก็มีหลายๆท่าน ที่ให้ราคาผมนะครับ ให้ราคาผมก็ค่อนข้างสูงเหมือนกัน แต่แฟนผมบอกว่า จะไปขายให้คนอื่นทำไม ในเมื่อ พี่เขา ก็เหมือนพี่เราเขา ซื้อรถอยู่เราก็ขายเขาไปแล้วกัน แฟนผมเขาพูดอย่างนี้ผมก็เลยโอเค นะครับมาเอามาให้พี่เละ ซึ่งราคาที่ผมขายให้พี่เละนี่ ทุกคนร้องจากหมดเลยว่าทำไมผมขายถูกจัง คือในกรณีนี้นะครับที่ผมขายให้พี่เละในราคาแค่นี้นะครับก็คือ ราคา 5,000 บาทนะครับแต่ว่า เนื่องจากว่าเอกสารเนี่ยเอกสารรถเนี่ย มันขาด สำเนาของเจ้าของเก่า นะครับ สำเนาของเจ้าของเก่า พี่เล่ก็เลยบอกว่า เดี๋ยวจะไปคัดเอาแต่ว่าค่าคัดสำเนาอ่ะของรถเก่าอ่ะ เขาคิดค่าบริการที่500 บาท นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่า เจ้าตัวของเจ้าของรถเนี่ย เขาไม่รู้ว่าเราไปคัดสำเนาเขาอะเนาะแต่ว่าเอกสารเมื่อก่อนนี่มีครบหมดเลยสำเนาเจ้าของบัตรอะไรมีคันนี้ไม่มีปัญหาอะไรครับ นี่ ผมก็เลยตัดสินใจโอเค ราคาผมไม่ได้ซีเรียสครับ ผมถือว่า ให้พี่น้องดีกว่านะครับ ส่วนพี่เล็กเขาจะขายได้ราคาเท่าไหร่นี่ เป็นเรื่องของเขานะครับแต่ราคาที่ผมจะขายเขาก็อยู่ที่ 5,000 บาทแค่นั้นเองหรือ 4,500 ตอนนี้เพราะว่าผมยอมเสียค่าคัดสำเนาให้พี่เละนะ ผมยอมให้พี่เละ หักค่าคัดสำเนาผมไป500 บาทนะครับอันนี้พูดความจริงพูดความเป็นจริงให้ฟังนะครับ สำเนาก็อยู่ใต้เบาะครับตอนนี้ผมก็มารอพี่เละที่บ้านแล้ว ซึ่ง อยู่ในบ้านพี่เละก็ มี ทั้ง KRR นะครับตัวนี้ KRR นี่ยอดขุนพลในตำนานเลยครับนี่ เอ้ยไม่ใช่ NSRR พูดผิดครับส่วนนู่น KRR อยู่นู่นครับนู่น KRR อยู่นู่นนี่ก็คือ เจ้าสนามเลยนะครับเมื่อก่อนนี่ ไม่ว่าจะเป็น KR หรือ NSR นะครับ เมื่อก่อนนี่ก็คือเจ้าสนามเลย สมัยก่อนถ้าคนในยุค 90 นะครับ คนในยุค 90 ก็จะ รู้จักกันดีนะครับ สมัยที่นักแข่ง ชื่อดังของเมืองไทย พ่อของ ฟิล์มรัฐภูมินะครับ ซึ่งเป็นรัฐภาควิไลโรจน์ใช่ไหมเมื่อก่อนเนี่ย นี่รัฐภาควิไลโรจน์นี่ขับ NSR นี่ถือว่าโอ้สุดยอดเลยครับ สุดยอดของนักขับเลยนะสมัยก่อน สมัยผมเป็นเด็กวัยรุ่นนี่ผมชอบดูมากเลย นี่ตัวนี้คือแล้วก็จะมีตัวโปรอาร์มนะครับตัวโปรอาร์ม ตอนนั้นเห็นพี่เล่เขาได้มาหลายคันเขาขายไปแล้ว นู่นครับตัวนู้นน่าจะเป็น ตัวนั้นน่าจะเป็นVR หรือเปล่า VR หรือ TZR ไม่แน่ใจนะครับนี่ คันที่ ค้ำล้อไว้นะครับ ผมเห็นพี่เขา ทำอย่างนี้แล้วผมก็เลย ให้พี่เละดีกว่ามันจะได้ เกิดประโยชน์ มากกว่าที่ผมไปขายให้คนอื่นนะเพราะว่าพี่เขาก็สามารถ ปรับราคาขึ้นได้ ถ้าพี่เขาไม่เอาไว้ใช้เองนะครับ เพราะว่า ให้คนอื่นไปก็ มันไม่รู้อะในความคิดของผมนะก็คือถ้าขายให้คนอื่นไปก็คือมันเสียความรู้สึกอะ คือมันแบบเสียดายครับเสียดาย คือก็เลยแบบว่า ขายพี่เละดีกว่านะครับนี่ เพราะว่าผมเป็นคนที่แบบว่าจะซื้อจะขายอะไรอะผมไม่เคยคิดเล็กคิดน้อยนะครับ ผมไม่เคยคิดเล็กคิดน้อย ถ้าอยู่กับผมก็ไม่ได้ใช้งานอะไรก็จะจอดอย่างเดียวครับ ถ้าจอดแล้วก็ระบบเขาก็จะเริ่มมีปัญหานะถ้าจอดเยอะ สู้ดี ให้พี่เละเขาไป เพิ่มราคามันขึ้นมาดีกว่าให้เขาไปสร้าง ราคาขึ้นมาอีกนะครับพี่เขาจะขายได้เท่าไหร่ก็เป็นเรื่องของเขาอีกเรื่องหนึ่ง นะพี่น้องนะ ตอนนี้ผมก็มารอพี่เละอยู่หน้าบ้าน ก็ นัดกันครับนัดกันว่าน่าจะครึ่งชั่วโมงจะถึงยังไม่ถึงพี่เละนี่เป็นพี่ชายครูเอนะครับเป็นพี่ชายคนที่สองของครูเอครับ ซึ่งพี่ชายคนแรกของครูเอชื่อพี่ละนะครับ นี่แหละ ตรงนี้ ซึ่งตอนนั้นที่ว่าครูเอมากรุงเทพอะมากับเด็กๆผมก็พามาที่นี่แหละ แล้วก็ได้รู้จักกับพี่ถี เป็นครั้งแรกเลยคือที่นี่นะครับที่นี่ ที่บ้านพี่เละนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากมายนะครับ ก็จะรอพี่เละต่อไปไม่รู้ว่าจะมาถึงตอนไหน <laughs> นี่ครับ วันนี้ก็ ไปบางนาตราดครับไปบางนาตราด กลับมาถึงปุ๊บก็ยกมอไซค์ขึ้นรถมาเลย แล้วก็วิ่งมาที่ บ้านพี่เละเลยที่ทวีพัฒนาเลียบคลองทวีพัฒนานะครับตรงนี้ นึกเสียดายเหมือนกันครับ แต่อยู่กับเราก็ คุณค่ามันก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับมีแต่จะลดลง สู้ให้พี่แกมาเพิ่มมูลค่าให้มันดีกว่า นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาดูและติดตามกันจาก ช่อง ฟ้าใสสไลเดอร์นะครับ เป็นช่อง YouTube ของพีเละนะฮะ ชื่อช่องฟ้าใสสไลเดอร์นะครับผม ก็มาดูใครที่ชอบจักรยานยนต์มือสองที่เป็นรถสองจังหวะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น รุ่นใหญ่รุ่นเล็กนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้ที่ช่อง ฟ้าใสสไลเดอร์นะครับผม สามารถเข้ามารับชมได้ ซึ่งพี่แกก็จะไปหา รถ สภาพสวยๆนะครับ มาตกแต่งใหม่ มาปรับปรุงใหม่แล้วก็ ขายออกนะครับ ก็ซื้อมาขายไปสำหรับกลุ่มคนที่ชอบรถ สองจังหวะ นะครับ กลุ่มคนที่ชอบรถสองจังหวะก็ยังมีเยอะครับ เป็นชมรมเลยนะครับผมมีเยอะ ซึ่งตอนนั้นผมเห็นพี่แกซื้อ LS มา ซื้อ LS มาแล้วก็ น่าจะปล่อยออกไปเรียบร้อยนะครับ น่าจะปล่อยออกไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสำหรับ คลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะได้โทรหาพีเละก่อน สวัสดีครับ